บัดนี้สุขวาเลิศล้ำดีเลิศมหาคุณ กาลเวลาเวียนหมุนเปลี่ยนฤดูตามเขา อีกกลางคืนยามเช้า สลับเวียนหมุนเปลี่ยน วันเดือนปีครบถ้วนวนม่วนอยู่เสมอ ปีใหม่อีกแล้วเด้อ ดูว่าดังป่าเดียวเดียว โพดว่าเที่ยวมายามทองถามไว้หาย ว่าแต่วนมาผายยามใดโดดสังนี้ อีกหนึ่งปีได้แก่เพิ่มเติมให้อายุเฮา มาเข้าใดบ่อยากเว้าความแก่มาถวาย เดี๋ยวก็เอาความตายฝากสู่คนจนได้ ไผกะไผบ่มีผล มีหรือจนโกขี้เล ยังกะมุนเอเลลงเพื่อนหางสลาย ฟังสากอนห้องอายพ่อและแม่สาธุชน ทั่วสากลชาวพุทธผู้เพิ่งธรรมนำน้อม มื้อนี้มาเพียงพร้อม สารการงานเวียก โปรดสำเนียกนึกพ้อพระธรรมข้อเทศนา จังว่าบานเบิกลา พอปีใหม่มาถึง ต่างก็เลืองเลืองเกียรติเกียรติข้าน้องสลองปลื้ม หวังให้ลืมความกุ้มที่มันสุมแต่ปีเก่า อันความอกหักเอาแต่ปีเข้าให้เคลื่อนคลาย ตอนนี้ทุกเขตข่ายเสียงกระหึ่มบรรเลงไปทางไหนได้ยินกันตลอดวันเสียงแจ้ว ความที่ฟังมาแล้วสบายดีปีใหม่ บ่ว่าไกลและใกล้ก็คือดามเจ้าดังกัน จังว่ามื้อนี้นั้นสิขอเทศนาก่อน เทศน์อวยพรผู้ฟังเสียงให้ฮุ่งเฮืองเรืองโลน ปีใหม่วนมาพ้อ บ่มีแนวสิฝากปอน เอาธรรมะฝากต้อนอวยพรให้ คู่สู่คนนั้นดอกนาจะเลื่อนเด้อ จังว่าในเบื้องต้น สิขอกล่าวพระพรใส ขอปาใส ผู้ฟังเสียงเอ่ยพระเลี้ยงทำสอน นำคำสอนพระโคทานบรรณาการมาเผยแผ่บอกพ่อแม่พี่น้องให้เห็นมองปองหมาย คำสั่งสอนบาทท้ายของพระศาสดาจารย์ก่อนนิพพานพระองค์ตรัสสั่งพวกเขาเอาไว้ เพิ่นบอกว่าปมาเทนาสัมปเทธาทานทั้งหลายจงอย่าได้ถึงความบ่ประมาท พระโอวาทสั้นๆความหมายนั้นมากประเด็น คอยสิได้ก้าวเนียนในอินปองของป่าสงการดำดงชีวิตให้เที่ยงตรงคงไว้ อย่าเผลอใจ หลงเคิมสติตั้งให้มันเที่ยงอย่าเอ็นเอียงโซเซเซสายว่าไปขวา อย่าสิอยู่มัวมัวมัวแต่ว่าบ่เป็นหยังเด้อยุ่มเด้อ ความผิดหวังสิมา เพลิดเพลินเลื่อนเลือง อันความเพ้อนั้นทำให้คนเสียใจมามากหากสิยกตัวอย่างให้เห็นคู่ก็เห็นลาย เส้นหลังพวกผู้ให้ที่ลักสิ่งขโมยของเขานั้นปองมนุไม้บาดเมื่อเฮาเผลอพาง เสียงยังยังก็โดยดำปัจจุโดยง่ายขายบ่เงือตาละเสือเมื่อนาสิขาดทุน พวกเล่นหวยเด่นคุณสิว่าวุ่นพอเผอตัว ผู้เป็นผัวสิเสียใจบาดห่างหนีเมียเวน ผู้เป็นเมียสิเสียแสนบัดผัวเป็นของผู้ใหม่ ขอเพื่อใจ บ่อวดเว้าบ่งองอนว่าต่อกัน ลูกหญิงชายที่สัวนั้นพ่อแม่นั้นเผลอใจบ่สนใจอบรมสอนเที่ยวตลอดลืมบ้าน คำบุหันเพิ่นสอนไว้ บ่ควรเด่นเว้นนาที เพิ่นยังว่างัวต้องให้ผูกฮักลูกต้องให้ตีลืมไปหมดตลอดเกลี้ยงจึงเจอเรื่องบ่ว่าภัย ทุกสิ่งอย่างนั้นใส่ไผประมาทบ่ลีเลย ไผก็เคยได้ยินความแต่ก่อนการนั้นเนิ่น เพิ่นสั่งวอนเอาไว้ อย่าวางใจ ในพวกเสีย หนึ่งสร้างสารสองงูเห่าสามขาเก่าสี่เมียหักเสียประการเหล่านี้บ่ควรเสือประมาทเพ้อ คือสั่งสารนั่นเด้อฝึกให้เก่งไว้ทำงาน แต่ก็เป็นเดียดาสารยากสิวางใจได้ ข้าวตกมันไผไปไกลกะกวนใจ จับฟาดบ่สามารถที่สิห้ามถึงแม้แต่เจ้าของ อันหนึ่งเนื้อพวกพี่น้องงูเห่าต้องกัดตอดกะถึงตายอย่าได้หมายคะนึงคิดว่าสิเอามา เลี้ยง อีกอย่าเปลืองไปไกลสิกัดตายบ่ฮู้เมื่อเดียละสารสาดเสือเสือคือโซเฟียงเพียดมาหัน อีกอย่างหนึ่งนั้นคือขาเก่าเคยเน่านำ อย่าทาลำลืมคิดเสือกะใจเต็มห้อย บางที่คอยจังว่าจองจองเวียนเลียนมามากหากบ่คิดสาระแท้กันแก่สิผ่อนคลาย อันที่เสียนี่กายคือเมียหากหรือผัวแพ้ ง จงให้แยงย้ำกันคู่สู่วันวางเวร หลายคนเรียนมาแล้วบ่เหลียวแลก็ปวนแปรเว้ามวนเนื้อยาหน้าบึงครึ่งหน้าท่าบ่สวย อกเสียหักบ่ฮู้ด้วยถ้าบ่อวยเข้าทางธรรม ถือเป็นกรรม ถ้าไผเผลอบ่ห้ามนำคำนี้ ผัวเสียหนี เมียเสีย หักใจวางบ่จดจ่อ ขอให้ยุ่มทุกทุกทาง ต้องทวน เบิ่งข้าบัวนั้นดอกนาศรัทธา อยู่ ที่เบามากด่วน คดีโลกมีประจำบัดนี้หันฟังธรรมเทศนาไขห่าง เพิ่นในพา กันสร้างกุศลกรรมนั้นละทานท่านได้สินเจตังมโนน้อมต่อบุญ ถ้าอยากหายว่าบุญให้ตั้งต่อภาวนาแน่เนื้อ ฝึกสติปัญญาให้เที่ยงตรงคงไว้ มันฝึกฝนตนต่างปาณิธานแนวแน่บุญกุศลเกิดแท้บ่แปรเปลี่ยนว่าเปลี่ยนนั้น ถ้าประมาทว่านั้น บ่ตั้งแต่งสินทานกิเลสเผาพันใจนำทวีสติเคลื่อน ใจสิเวียนวนกลัวกามคุณสิบุญญากุศลกรรมที่เกิดแล้วจะเลื่อนยิ่งพูนผาลาปวงภาษาผู้ต้องตามสิของงามน้ำเฟือง ใจสิเฮืองเฮือง งพระธรรมจวงให้สูงส่งพุทธองค์เทศไว้ผู้ใดพอกะพอบุญ บารมีแต่พุนภายอาลีจังมาเห็นนับว่าเป็นมงคลโศกมหาศาลแล้ว จังได้มาเห็นแก้วธรรมโมพุทโธวาทบ่เสียศาสตร์เกิดแท้ได้มาพอมอสวรรค์ จังว่าบาทนี้นั้นปีใหม่ก็มา ถึงคอยเลืองเรื่องคิดแต่สิ่งดีเอาไว้ ใจใสหลังแก้วกายพองนวลสีตลอดปีเกษมสารเบิกบานอุลาโลง เอวังลงเอาไว้พรพระไตรสารเพ ขอให้โยมพ่อขอให้โยมแม่ทุกทุกท่าน เจริญยิ่ง อยู่สาเทียนนั้นนกนาสัทธา โยม